สวัสดีครับอยู่กับ MONOWEED เช่นเคยนะครับผมนะหลังจากเล่นมาได้ประมาณ กี่ชั่วโมงวะ ไม่รู้แหละประมาณไม่รู้กี่ชั่วโมงเดี๋ยวมันมีปะ มันไม่บอกนี่ว่า นะครับก็อยู่ประมาณ แอคเจ็ดแล้วนะครับ นะ พอไม่ต้องเห็นหน้าผมนะวันนี้เพิ่งกลับมาจากเก็บน้ำยางแล้ว สิ่งหนึ่งที่คนบ่นกันมากเลยก็คือ มอดนะครับผม มอด ที่มันมีปัญหาอยู่ ผมตายไปประมาณ10 รอบได้แล้วมั้งD E T H S A ด้วยป่ะ D A T S S 26นั่นแหละ26 รอบแล้วนะครับผม ตายกับไอ้นี่แหละเหมือนกันเหมือนเลย เหมือนกับทุกคนเลยก็คือมอดของตัว ฟ้าไอ้ตัวฟ้าว่ะตัวแร่นะครับผม มันมีมอดบางมอดอย่างเช่นที่ มอดที่ทำลายคือคิดค่ากันเกาะเราอะ คิดค่ากันเวทเราเป็นศูนย์เว้ยแล้วก็เจาะมา3ธาตุพอเจาะ3ธาตุมันติดสถานะไอ้นี่ ติดสถานะที่ทำให้ธาตุทุกธาตุติดลบ วันฮิตเลยทีเดียว <laughs> เชี่ยจริงแบบ ไอ้เหี้ยแบบอ้าวเข้าเดเรียมเลย ก็ยังงงอยู่นะว่าเหมือนทุกคนเลยก็คือไอ้เหี้ยบอสแร่ หนักกว่าบอส unique ใน map นะครับผมเนี่ยเหมือน mod นี่ Flame Strider Flame Strider ยังพอรับได้นะแต่มันยังถึกมันเห็นไหมเลือด มันยังถึกเกินไปสำหรับผมมองว่านะ ในช่วงต้นของเกมถ้าช่วงท้ายยังเราพอเข้าใจไป แต่ช่วงต้นของเกมมันรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมไอ้มอนพวกนี้ถึกกว่า unique map อีกวะ <laughs> ลักษณะก็ประมาณนั้นนะครับผมเหมือนจะเอ้ยลืมไปกดหนังสือก่อน ยิ่งถ้ากด Sentinel เข้าไปด้วยนะ โอ้ความชิบหายนี่เติมเต็มมาเยอะเลย <laughs> drop อะไรมั้ง ฟิวชั่น ชุดช่าง นะก็เป็นบิวที่ เล่นพอได้นะครับผมสแลมแต่ ก็ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่เท่าไหร่นัก เนื่องจาก ในช่วงต้น เราจะหาของ physical damage ยากนะครับผมทำ สูตร craft เฉยๆนะ แต่มันก็ยังไม่แรงเท่ากับ build ธนู build ธนู damage มันไปอยู่ที่ อย่างอื่นมากกว่าอะไรพวกเนี้ย นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าถึกไหมช่วงต้นก็ค่อนข้างถึกแต่ก็ นั่นแหละมาเจอเขาเข้ากับ mod เนี้ยตายห่าหมดเลย <laughs> mod ที่มึง แข็งแกร่งเกินไปไว้ง่ายแม่ง monster แข็งแกร่งกว่าบอสอีก <laughs> บ้าบอยสุดสุด นะครับผมส่วนไอ Sentinel ผมมองว่าค่อนข้างดีแล้วแต่ว่าไม่ได้ว้าว นะครับก็คือเหมาะที่จะ เป็นเสาอีกแบบหนึ่งนะครับสายเคลียร์ map ก็คือสนุกอ่ะค่อนข้างสนุกเล่น Sentinel แล้วก็ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นช่วงต้นเท่านั้นที่มันค่อนข้างรกช่องนะครับผมไอ ของ Sentinel นะค่อนข้างรกช่องไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวตีบอส act นี้ให้ดูว่ารอดไหม <laughs> ไอตัวนี้ก็ตายยากอีกแล้วนะที่จริงมันมี โกลิงโอเค บิวนี้ยังมีข้อเสียอยู่นะก็คือ defense ผม มาถึงแล้วแต่ประเด็นคืออะไรกัน เหมือนจะ regen ไม่ทัน เพราะว่าไม่ได้ใช้ Endurance นะครับ Endurance คาย ไม่จำเป็นนะเอาจริงๆบิวนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ Endurance คายเลย เพราะถ้าเกิด mana พอคุณ Endurance แล้วมัน Recovery ได้หลายอย่างอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมรีเลือดมันจะขึ้นอยู่ แต่ข้อเสียตอนนี้คือ damage ต่ำค่อนข้างต่ำมาก ในความรู้สึกผม ถ้าเทียบนะ ขนาดกดหมดเนี่ยยัง 2,500 เองนะ รู้สึกว่าอ๋อแต่ผมเลือกไอ้นี่มาสาย นี่ตีเป็นเลือดนะไอ้ skill ผมอะ ยังไม่ใส่ มันต้องใส่ไฟ presentation ครับผมเจาะธาตุไฟ ต้องเปลี่ยนเนี่ยยังใส่เป็น melee physical damage อยู่เลย นะ มันก็เลยอย่ารู้สึกแบบ เนี่ยพอเจอไอ้บอส unique อะไม่เท่าไหร่นะเจอบอสแรกนะ แต่นี่เขา nerf ไปนิดนึงแล้วแหละแต่แบบความรู้สึกผมนะตอนที่ยังไม่ nerf อะ ตอนขึ้นมา act 6นะโห เหี้ยอะไรวะเนี่ย เข้าใจไหมแม่งเจอ 4-5 mod อันหนึ่งอะ อ๋อความแรงของบิวนี้จะขึ้นอยู่กับ critical นะครับ นะแต่ว่านี่ก็คือมันแล้วแต่ชอบนะมันเห็นไหมมันช้าบิวอะ มันไม่ใช่บิวเคลียร์ map อะนะแล้วแต่ชอบจริงๆถ้าเกิดไม่เคยเล่นสาย slam มา ก็อาจจะรู้สึกแปลกๆถ้าเกิดไปเล่นบิวเคลียร์ map มาเยอะๆแล้วไม่ได้เล่นสาย slam มานะมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรวะนี่อะไร นี่ เฮดเนี่ยผมก็เกลียดเหมือนกัน คือตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบว่าโจมตีให้มันติด critical นะ แล้วเฮด มันสูงมากเว้ยเฮดมันมี2อัน ไอ้เหี้ยตียังไงก็ไม่โดน <laughs> ชั่วจริง ไม่เข้ามาเยอะๆเข้ามาเยอะๆนะครับผม ค่อนข้างถึกนะถึงให้ขนาดช่วง act 7แหละนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ endurance ที่จริงควรจะใส่ควรจะเพิ่ม endurance ไปนิดนึงเนี่ย บิวกันธาตุแบบเนี้ย เนี่ยไอตัวเนี้ย ของอันที่แล้วนะตอนที่ไม่ได้ปรับอ่ะโอ้ พูดเลยว่าไอ้เหี้ยโดนกับโดน <laughs> ช่วยช้าสามานจริงอันนั้นอะ โอเคเจอลองเจอบอสด้วย นะหลายคนก็เห็นคุณอะไรนะโอไมเซลก็ ไป map ไหนแล้วไม่รู้นะ แกเล่นไวอยู่เหมือนกัน แต่บิวนั้นค่อนข้างไวนะบิวนั้นอะบิวนั้นค่อนข้างไว ถ้าเทียบกับบิวนี้นะ <laughs> บิวนี้ช่วงต้นมันเหนื่อย ถ้าเกิดไม่ได้เอา skill ที่ผมว่า Spectral Helix มาก่อน แล้วไปเล่น slam เลยทันทีเนี่ยค่อนข้างจะ อีกข้อเสียของบิวนี้ก็คือถ้าเกิดไม่ใส่นี่ผมต้องกดอยู่นะก็คือกันธาตุนะครับผม เอาไว้ทำอะไรกันธาตุไอ้นั่นอะ มันคือไอ้นี่เลยมัน พูดไงดีวะ มันจำเป็นอะ เพราะว่ามันไม่สามารถกันอีเวนต์ธาตุได้เว้ยตอนเนี้ยบิวเนี่ยมันก็เลยไปติดชายพอติดชายปั๊บ ทำให้โจมตีช้ามากพอโจมตีช้ามากๆมันจะมีปัญหาหลายจุดนะครับผมของบิว เห็นไหมยืนตีได้นะแต่ว่า ก็แลกมากับ damage ที่ไม่ค่อยมีช่วงต้นครับ ยังไม่มีต้องรออีกอีกไกลเลยอะ แต่ก็บิวเหมือนบิวมันไปได้อะง่ายๆมันไม่ได้แบบว่า เล่นไม่ได้ขนาด โอเค น่าจะได้ damage ถึง Act 8อ๋อเดี๋ยวต้องไปดูอ่ะ ไอ เนี่ยผมทำมานะ ดูดิมันแค่179เองอะ เออ ลืมกดไอ้นี่เดี๋ยวนะ ของดีปะเนี่ย พอได้พอได้ ไอ้ probably เอาอีเมลมีช่องอยู่มีช่อง โอเค นะครับผมอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งทิ้งซะมั่งนะครับผม <laughs> เผื่อเจอสิ่งที่ดีกว่า ยังก่อน มันได้ไอ้นี่มาปะถ้าจำไม่ผิด physical bleeding ตอนนี้ผมยังกัน bleeding ไม่ได้นะครับแต่ว่า ก็ไม่มีผลเท่าไหร่ถ้าเกิดกัน physical พอได้อะ อย่าไปเดินเยอะๆเฉยๆนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาอัปเดตให้ หลายคนฟังนะครับผมอ๋อมันยังไม่ไปนี่หว่า มันต้องฆ่าแมงมุมนี้ก่อนใช่ไหมแอคเนี้ย ลืมแล้ว นะครับมันต้องเข้าไปฆ่า เอาไม่ใช่ฆ่าแมงมุมดิฆ่าไอ้นั่นไอ้ลองไปฆ่าตัวนั้นก่อนนะ แต่น่าจะ damage ก็พอๆกันอ่ะคือ ลองดูดิว่าตายไหมเพราะว่ามันติด curse damage over time บอสนั่น ตัวแรกตีไม่ค่อยเข้านะ แต่ดีอย่างหนึ่งคือมันถ้าตามมาถ้า monster ตามมามันก็คือมันจะตีได้แบบ ค่อนข้างจะแบบ แน่นเนี่ยนะ แล้วก็ endurance ไม่ค่อยหายด้วยเพราะว่า ผมไป เอาเข้าไอ้นั่นวงกตไปเอาไอ้นี่มาแล้วนะครับ อันต่อไปน่าจะเป็นนี่แต่โทเทมยังไม่ก่อนดีกว่าน่าจะเป็น convert เป็นไฟ 100% ดีกว่า นะครับโทเทมมัน ผมใส่แค่อันเดียวแล้วมันยังไม่คุ้มกัน ถ้าใส่สองอ่ะเล่น strike จริงๆอาจจะจำเป็น ไม่มีช่องนี่ว่ะเข้ามาเก็บ ลืมแล้ว แต่ว่าโอ้โหโดนคือมันดูเหมือนถึกๆแบบนี้นะแต่ก่อนที่เขาจะแก้เนี่ยแม่งโดนทีเดียวนะ <laughs> ชั่วจริงเลยครับ GGG เนี่ยนี่ถ้าเล่น hardcore นี่ชิบหายเลยนะ
Cannot do this yet.
ขนาดรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะโดนอ่ะ ที่จริงผมใส่คำสาปมาด้วยนะแต่ว่าเหมือนจะแบบ มันต้องไปใส่ช่อง control แล้วแบบ ขี้เกียจกด <laughs> กดหลายอย่างเกินข้อเสียของสแลมเนี่ยแหละกดหลายอย่างเกินแต่ว่ามันก็สนุกไปอีกแบบ คือ กวาดมอนทีเดียวได้เลยเนี่ยก็สนุกไปอีกแบบ อันนี้เหมือนเฮ้ย ตัน ตามมาพวก นี่แน่ skill เป็นไฟนะครับผมหลักๆไม่เอาดีกว่า เยอะแล้ว ไอ Sentinel เนี่ยนี่ยังไม่ได้กดเลยเนี่ยขี้เกียจเนี่ย <laughs> หลุมอยู่ไหนเนี่ยยังงงอยู่เนี่ย มีช่องอยู่ยังมีเมื่อกี้เอาไว้นั่นออกแล้ว พูดตรงๆน่าจะยืนกับคิดว่าได้สบายแล้วแหละแต่ว่า damage ไม่พอ ไม่โดน detonate กับถ้าเกิดไม่กันธาตุไฟก็น่าจะโดน burning ซะเยอะ คิดว่า ก็น่าจะต้องหา ฮิตเลือดแล้วก็ ดูด ฮิต อะไรวะแกน hit hit Light แกนฮิตใช่ light แกนฮิต เพิ่มเลือดขณะโจมตี นี่โอ้ผมยังไม่เกลียดเท่าไอ้นั่นมันมี2ตัวที่ผมเกลียดมากๆเลย mod ตัวที่1คือไอ้แมกมาเว้ย แมกมานะ แมกมาที่มันมีแมกมารอบๆกับไอ้ตัวที่2นะคือไอ้ตัวที่ดำเก่งรอบๆเราโอ้โห คือมันไม่มีจังหวะให้เราไปทำอย่างอื่นเลย พอมีสองสามตัวเนี้ย เนี่ยมันจะโดน Chaos มานะ โดน curse อุ้ยได้อยู่อ่ะ <laughs> 1,600ละ1,600แสดงว่า endurance เยอะช่วยเยอะ อัน physical ไป80แล้ว <laughs> โอเคแต่มันเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะตอนหลัง Critical มันโอ้โหเดดโบ ถุงมือน่าสนใจถุงมือกากอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ถุงมือกากมากเลย แหวนลองเปิดดู อิน แม็กซิมัมไลท์ ให้กันธาตุ แต่มันบวกอินนะ ไม่คุ้มทิ้ง ไว้ก่อน ขวดใหญ่กว่าไหม ขวดใหญ่กว่าโอเค ไปทำ ทิ้งซะมั้ง ทิ้งมั้ง อันนี้เก่าแล้ว นี่ได้อะไร Attack Speed Danger Projectile ฮู้ เกือบดี ครับ เก็บเด็ดเอ้ยไม่ใช่เก็บเดดโบดิ เก็บถุงมือก่อนมาเปิด ได้อะไรก็ดีหมดอ่ะ มึงอะนะ มึงอะนะ <laughs> คือมันก็ดีแหละแต่แบบแม่ ไม่มีคือมอดแย่จัง <laughs> ไม่กดผิด อันนี้มันจะได้ที่ อันนี้ดีกว่านะตอนโดนมอนลุมอ่ะ นี่ดีกว่า แล้วก็เก็บเดดโบมาไปใส่ในคลังกิวผม แค่นี้โอเคครับเจอกัน พรุ่งนี้มั้ง อีกทีหนึ่งนะครับผมน่าจะจบ Act 10แล้วก็ไล่แมปหนึ่งนะ คุณไม่ได้เล่นนะครับลีกนี้ ผมก็เลยเก็บใส่อยู่คนเดียว <laughs> มีอยู่2คนนะครับกิวผมนะ ไม่ต้องถามว่าทำไมคืออยากได้ความสงบ <laughs> โอเคเอ้ยได้2อันว่ะโอเค อัพเวลเต็มแล้วนะมั้ง triple damage ไม่จำเป็น มัน 3% แล้วมันน้อยเกินไปที่จะเกิด ต่อไปก็จะเป็น critical อ๋อ critical นี้ก่อน critical นี้โอเค นะครับ damage ก็จะพุ่งไปอีกนะตอนวอลคาย โอเคครับเจอกันใหม่ นะครับก็ พรุ่งนี้แหละมั้งหรือไม่ก็เย็นๆนะครับผมนะอัปเดตเหมือนเดิมนะ ว่าบิวไปรอดหรือเปล่า <laughs> กับเรื่องราวต่างๆใน Path of Exile นะครับโอเค ถ้าใครเจอ mod แล้วแบบตายก็มาคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมว่า เจอ mod ว่าอะไรบ้างนะครับผมนะ โอเคนะครับ สำหรับลีกนี้นะใครอยากซื้อชุด มีแค่อยู่ในกล่องมั้ง ลีกนี้ กล่องมาเลยปะดูดิ นิวนี่กล่องนะครับผม กล่องรอบนี้จะไม่มีของ แต่ตกแต่งบ้านแล้วแต่ก็ยังมีของที่คล้ายๆตกแต่งบ้านอยู่นะครับผมพวก warp ใน hideout นะครับ ก็มีโอกาส น้อยอยู่ดีกด5อันเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ได้ทั้งเซตหรอก นะครับก็โห อย่างน้อยต้องกดสัก ผมว่าสัก20กล่องถึงจะได้ถ้าดวงไม่ดีนะแต่ถ้าดวงดีมากก็5อันก็ได้แล้วแต่คนนะครับผม ส่วน ลีกนี้ไม่มีชุดให้ซื้อแบบโดยตรงนะครับ คุณเอา point มาจากการซื้อลีก ก็ได้นะไม่ขึ้นนะครับผม นะก็มันจะได้300 600ใช่ไหมก็จะมีชุด อยู่แหละนะครับผมที่ เฮ้ยมีโล่อ๋อโล่เก่าแล้วนะ โล่ในกล่องสวยมากผมชอบมากแต่ผมไม่อยากกดเลย ไม่อยากกดจริงนะโล่ในกล่องมันจะมีอยู่อันหนึ่ง
Hello. Wait, why?
นี่ชุดสวยๆชุดนี้สวย ถ้าเทียบนะชุดนี้สวยสุดในบรรดา4ชุดที่มี อ๋อไม่ใช่มันคนละสีกันป่ะมันคนละสี นะครับผม มันจะสามารถเพิ่มระดับได้มั้งผม มองไม่ออกว่าอะไรเป็นยังไง นะครับเนี่ยโล่เนี้ยสวยมาก รู้สึกว่าโอ้ออกแบบมาดีมากไอ้เหี้ยโล่ โล่แบบเหมือนเป็นแขนนะมันแล้วแบบมันรู้สึกว่า เฮ้ยมันทันสมัยอ่ะมันทันสมัยขึ้น มันไม่ใช่โล่แบบนั้นปกติอะไรนะครับ ส่วนที่ยังเป็นมันจะมียังเป็นของในพื้นอยู่นี่ยังมีไอ้นี่อยู่นะ ที่มีโอกาสที่จะออกมาแล้วแบบ นั่นแหละ50-50อยู่เหมือนกันนะครับ นะส่วนอย่างอื่น ผมว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ชอบชุดมากก็ซื้อเอฟเฟกต์นี้ไปเลย นะปิดทั้งตัวอะไรแบบนี้ <laughs> นะดีนะเอฟเฟกต์พวกปิดทั้งตัว แค่ใส่เข็มขัดก็ได้แล้ว นะครับไม่ต้องแบบเฮ้ยไม่ได้อยากได้ชุดขนาดนั้น ซื้อเอฟเฟกต์ปิดทั้งตัวมันไปเลยดีกว่าอะไรเนี่ย ถือว่าเดี๋ยวชุดใหม่ๆเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยของ นี่ของกล่องที่แล้วอันเนี้ย แพงจัด <laughs> Winter Dragon ก็สวยนะ Winter Dragon มีมังกรด้วยใช่มีมังกร อ๋อนี่กล่องที่แล้วปะอ๋อไม่ใช่นี่ไว้กดไอ้นั่นเยอะๆโล่ม่วงนี่อะไร Photo Effect โอ้ แต่อันเนี้ยผมว่าผ่าน <laughs> <laughs> ไม่ต้องไอ้นั่นอะไร Shark Tornado อ๋อเออใช่ Shark Tornado นะครับก็ประมาณนี้นะ อัปเดตข่าวๆ POE คนบ่นกันเยอะจริงๆเรื่อง mod นะครับ ยังไงซะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอัปเดตอีกว่า พอขึ้น map หนึ่งแล้วมันเล่นได้ไหมนะครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ